สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 425 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมก็ไปได้พระสมเด็จมาหนึ่งองค์นะครับเป็นพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆนะก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆนะ นะองค์นี้เลยนะครับพี่ๆวันนี้เรามาชมองค์นี้เลยนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับอันนี้เป็นกรุเก่านะพี่นะเป็นกรุเก่านะครับกรุเก่านะครับกรุเก่าบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะสภาพนี้ถือว่าเป็นพระที่โอ้สวยแล้วนะครับพี่นะเป็นพระที่สภาพที่ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆเห็นไหมครับวงแขนเห็นไหม พิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้ายเห็นไหมเส้นซุ้มก็อาจจะเล็กๆเหมือนเส้นด้ายนะพี่นะเห็นไหมเส้นซุ้มจะเล็กๆเหมือนเส้นด้ายเนื้อนะครับเนื้อหามวลสารเขาเนี่ย พระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่ องค์นี้เป็นกรุเก่านะครับองค์นี้เป็นกรุเก่านะครับองค์นี้เป็นกรุเก่าต้องบอกว่าองค์นี้เป็นกรุเก่า เนื้อหามวลสารเขาจะแก่ปูนนะพี่นะจะแก่ปูนนะครับเห็นไหม แบบนี้คือเนื้อของเป็นกรุบางขุนพรหมเลยนะครับพี่ จะเนื้อหาเขาจะไม่เหมือนกันกับ วัดระฆังนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับดูเนื้อหาเห็นไหม เนื้อเขาจะออกขาวๆแก่ปูนนะพี่นะเนื้อออกขาวๆแก่ปูน ส่วนคราบที่เราเห็นนะพี่นี่คือคราบกรุนะพี่นะ นี่คือคราบกรุนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นกรุเก่าถ้าเป็นกรุใหม่เนี่ยเขาจะขึ้น คราบเต็มเลยพี่คราบเต็มเลยนะครับอันนี้เป็นกรุเก่าเห็นไหม แบบเนี้ยคือคราบกรุเห็นไหมครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหม ออกสีดำๆอมน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้นะพี่เห็นไหม เนี่ยครับองค์นี้นะ อันนี้เป็นคราบกรุนะพี่ๆนะแล้วดูใบหน้าเห็นไหมครับ ดูพิมพ์ทรงเขานะครับพี่เห็นไหม ดูพิมพ์ทรงเห็นไหมหน้าใบหน้าเรียวๆนะครับเห็นไหมเกศคมเห็นไหม วงแขนเห็นไหมครับ ดูลักษณะดูพิมพ์นะครับดูลักษณะดูพิมพ์นะพี่นะ ดูลักษณะดูพิมพ์แบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่แบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับต้องบอกเลยนะครับ สภาพนี้นะพี่นะสภาพนี้ บอกเลยว่าหาโคตรยากนะพี่นะ หาโคตรยากนะพี่องค์ไม่ใหญ่นะพี่นะองค์ไม่ใหญ่นะองค์ประมาณนี้นะครับเห็นไหม2 นิ้วเห็นไหม องค์ไม่ใหญ่นะครับองค์ไม่ใหญ่นะเห็นไหม องค์นี้เป็นพระสมเด็จ กรุบางขุนพรหมนะครับ เห็นไหมครับนี่ดู เนื้อจริงเป็นอย่างนี้นะ เนื้อจริงเป็นเนื้อนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์จริงเป็นเนื้อนี้เลยนะครับนี่ เนื้อขาวๆแก่ปูนนะครับเนื้อขาวๆแก่ปูนนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่เส้นซุ้มก็จะเล็กๆนะครับฐานตรงนี้ก็จะเป็นเล็กๆเป็นสันเป็นสันนะครับพี่เห็นไหม นะครับ องค์นี้เอาไป 8,500 บาทพี่ 8,500 บาทนะต้องบอกว่า 8,500 บาทกับพระแบบนี้สุดหายากแบบนี้ ไม่แพงพี่ไม่แพงนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับพี่ๆนะ พลิกดูด้านหลังครับเห็นไหม ด้านหลังก็จะเรียบๆนะครับนี่ก็จะมีคราบพวกคราบขี้กรุนะครับนี่ อันนี้จะเป็นมวลสารนะพี่นะเห็นไหม เนื้อจะแก่ปูนนะครับเนื้อจะแก่ปูนนะครับนี่ตรงนี้ก็มีรอยบิ่น ตรงนี้ก็จะเป็นรอยแทะโดนแทะออกไปนะครับเนื้อหลุดออกไปนะพี่ๆนะ เนื้อบางขุนพรหมเขาก็จะออกขาวๆนะพี่นะเขาจะเป็นเนื้อพระเนื้อแก่ปูนอย่างนี้เลยนะครับนี่ แบบนี้เขาเรียกเนื้อพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมจ๋าๆเลยนะพี่นะเนื้อแบบนี้นะครับบางขุนพรหมจ๋าๆเลยนะพี่ๆนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม ใครพลาดก็น่าเสียดายนะองค์นี้นะ ใครพลาดน่าเสียดายนะครับโอ้ผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆ FC ผมเนี่ยดูพระสมเด็จเป็นกันทุกคนนะครับดูสมเด็จเป็นกันทุกคนนะครับ ดูพระสมเด็จเป็นกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น วัดระฆังหรือจะเป็นบางขุนพรหมนะเห็นไหม ไม่ด้านข้างเห็นไหม ตัดเรียบร้อยเหมือน วัดระฆังเลยเห็นไหมพี่ๆ เห็นไหมด้านข้างเห็นไหม นี่มีคราบขี้กรุนะเนี่ยเป็นคราบขี้กรุนะเนี่ย เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหม เอาไป 8,500 บาทพี่องค์นี้นะ 8,500 บาทดูนะครับพี่ๆเห็นไหม ดูพิมพ์ทรงเห็นไหมครับดูพิมพ์ทรง พิมพ์ทรงแบบนี้เลยนะครับนี่คือ พิมพ์เส้นด้ายนะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายกรุบางขุนพรหมนะพี่นะ วัดใหม่อมตะรสนะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับพี่ๆเห็นไหมดูนะครับขนาด วงแขนตรงนี้ยังเป็นเหลี่ยมสันคมเลยพี่เห็นไหมแล้วดูฐานดิ แบบนี้คือธรรมชาตินะพี่นะธรรมชาติเลยนะครับมีโยมี ตามมุมเนี้ยมีรอยโยรอยบิดรอยเบี้ยวเนี่ย คือนี่คือทำให้ดูง่ายและก็ดูเป็นธรรมชาติเลยพี่ ทำให้เป็นดูง่ายและเป็นธรรมชาติเลยนะ 8,500 บาทไม่แพงพี่ไม่แพง ไม่แพง อยู่ที่ว่าพระท่านจะเลือกท่านไหนเป็นเจ้าของนะพี่นะ อยู่ที่ว่าองค์พระสมเด็จองค์นี้จะเลือก พี่ๆ FC ท่านไหนเป็นเจ้าของนะพี่นะแต่ผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆ FC ที่ เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยเขาทักมาเขาปิดเลยนะพี่นะเขาไม่ต่อสักคำนะ คนที่เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยเขาทักมาเนี่ยเขา ปิดเลยนะพี่นะเขาบูชาไปเลยนะพี่นะเห็นไหม ดูเนื้อหาดิครับพี่เห็นไหม โอ้โหแบบนี้พี่จ๋าหาไม่ได้อีกแล้วพี่ แบบนี้หาไม่ได้แล้วครับหาไม่ได้แล้วครับดูดิครับ มือสั่นๆหน่อยนะพี่นะ เห็นไหมครับดูเนื้อหาเลยนะครับพี่ๆ แบบนี้หาไม่ได้แล้วพี่ หาไม่ได้แล้วพี่หาไม่ได้แล้ว นะ เห็นไหมครับในด้านหลังนะครับเรียบๆนะครับ เนื้อขาวๆแบบนี้นะครับเขาเรียกเนื้อบางขุนพรหมจ๋าๆเลยพี่ เนื้อบางขุนพรหมจ๋าๆเลยนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมขี้กรุนะครับนี่เห็นไหมดินกรุ นะครับนี่เนื้อบางขุนพรหมจ๋าๆเลยนะพี่ๆนะ ผมค่อยๆไล่ให้ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่คือ คราบขี้กรุนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าอันนี้เป็นกรุเก่านะพี่ๆนะกรุเก่าองค์นี้เป็นกรุเก่านะครับนี่เห็นไหม ดูด้านข้างดิพี่เห็นไหม บางขุนพรหมกับวัดระฆังเนี่ยตัดเรียบร้อยเหมือนกันนะพี่นะ เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ บางขุนพรหมกับ วัดระฆังนี่ตัดเรียบร้อยเหมือนกันเลยพี่ๆจ๋าเห็นไหมครับ โอ้สวยแบบนี้นะพี่นะสวยแบบนี้รีบทักเลยพี่ รีบทักเลยไม่นานพี่อยู่ไม่นาน เชื่อว่าต้องมีเจ้าของแน่นอนองค์นี้นะครับต้องมีเจ้าของแน่นอนอยู่ที่ว่าใครจะไวนะครับใครจะไวก็ได้ไปนะพี่นะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะพี่นะใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะพี่นะ ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวยๆแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่พิมพ์เส้นด้ายนี่ไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะต้องบอกว่า ถ้าพี่มองแล้วอย่าลังเลใจพี่อย่าลังเลใจองค์นี้เอาไป 8,500 บาท 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ